เกิดอะไรขึ้นทำไมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทุกครั้ง ช่างถึงบอกให้เจียจานนะครับผม คลิปนี้ บ่าวไมชาเนลมีคำตอบนะครับผม เปลี่ยนผ้าเบรกทำไมถึงต้องเจียจานด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทุกครั้งนะครับผม ไปเนี่ยแต่ละร้านทางช่างก็จะแจ้งว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทุกครั้งควรที่จะเจียจานนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากเจียก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดจานมันเรียบนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดแตะเบรกแล้วมันไม่สั่นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเจียก็ได้นะครับผม หรือบางที่ทางร้าน แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะครับผม เขาก็จะแจ้งว่าเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทุกครั้งก็ควรที่จะเจียจานไปด้วยเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้างหน้านะ ถ้าเกิดเป็นดิสเบรกนะครับผม แล้วถ้าเกิดเป็นดัมเบรกล่ะ ดัมเบรกที่อยู่ข้างหลังนะ ควรที่จะต้องเจียด้วยเลยไหมนะครับผม คลิปนี้บ่าวไมชาแนลก็มีคำตอบนะครับผม สำหรับดัมเบรกที่อยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนดัมเบรกที่อยู่ข้างหลังคือ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นบ่าเวลาเราเคาะจานออกมาใช่ไหมครับ เคาะดัมเบรกออกมา มันเคาะออกมาง่ายนะครับ มันไม่ติดขัดอะไร หรือว่ามันยังไม่ได้เป็นร่องเป็นบ่ามากนะ ก็ไม่ต้องเจียก็ได้นะครับผม ข้างหลังนะ เอากระดาษทรายขัดขัดเอาก็ได้นะครับผม กระดาษทรายหยาบนะ ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ไหนนะ ลองเลือกหาดูนะครับผม ขัดขัดเอาแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดมันเป็นบ่าลึก เวลาเอาค้อนเคาะออกมาแล้วมันออกมายากนะครับ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออก ต้องทำการเขี่ยตัวตั้งเบรกถึงจะออกมาได้ แต่ถ้าแบบนั้นนะครับผม ต้องเจียนะครับผม หรือบางที่นะ หาร้านเจียดัมเบรกหลังยากนะ ก็สามารถแก้ได้โดยการเอาหินเจียนะครับผม หินเจียเล็กๆนะ สามารถเจียบ่าที่มันติดออกได้นะครับผม แต่อย่าไปเจียตรงที่หน้าผ้าเบรกมันจับนะครับผม แนะนำให้เอากระดาษทรายขัดอย่างเดียวนะ ตรงจะให้เจียแค่เฉพาะจุดที่มัน มันติดผ้าเบรกนะ ที่ว่ามันเคาะออกยากๆนะ สมมติว่าไม่มี ไม่มีไอ้เครื่องเจียดัมเบรกข้างหลังนะ หาร้านเจียยาก สมมติว่าที่มันอยู่ไกลๆนะครับผม แต่ถ้าเป็นข้างหน้านะ ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทุกครั้งแนะนำให้เจียนะครับผม ไม่ว่าจานจะเรียบหรือไม่เรียบก็แนะนำให้เจีย เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังเวลาขับขี่ไปใช้เวลาไปนานๆแล้ว แตะเบรกเวลาวิ่งความเร็วขึ้นแล้วเบรกจะสั่นขึ้นพวงมาลัยอะไรแบบนี้นะครับผม อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผม แนะนำให้เจียจานไปด้วยเลยนะครับผม จะดีกว่านะครับผม อ่า และเจียจานต้องเจียแบบไหนดีนะครับ เจียแบบเจียประชิด หรือว่าเจียแบบถอดออกมาเลย อันนี้ ทางผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าเจียแบบไหนก็ได้นะครับผม ขอแค่ให้จานมันเรียบเนียนนะ ไม่ว่าจะเป็นเจียประชิดติดกับรถตัวรถเลย หรือว่าจะเป็นเจียแบบถอดออกมาเจีย มันได้หมดทั้งสองนะครับผม ขอแค่เจียนะครับผม แต่ถ้าพูดว่าไม่มีเครื่องเจียจานเลย แถวมันแต่แถวที่ร้านเปลี่ยนยางนั่นแหละ มันอาจจะไม่มีเลย ก็สามารถใช้กระดาษทรายขัดหน้าจาน หน้าจานเลยก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นดิสเบรกนะ ข้างหน้านะ สามารถใช้กระดาษทรายขัดได้เลยนะครับผม แต่ส่วนมาก ถ้าเป็นรถใช้ความเร็วนะมันจะไม่ค่อยจบเท่าไหร่ เดี๋ยวแตะเบรกมันก็จะสั่นนะ ก็เลยมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเจียจานด้วยนะครับ บางคนก็ไม่ไม่เข้าใจนะ ถ้าว่าทำไมเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งทำไมถึงเจียจานนะครับผม วิธีเจียจานก็คือวิธีแก้เบื้องต้นก็คือการแก้ปัญหาแตะเบรกแล้วสั่นนะครับ เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่คือหน้าผ้าเบรกใหม่นะ มันจะเรียบใช่ไหมครับ พอหน้าผ้าเบรกเก่าพอใช้งานไปนานๆแล้วมันจะเป็นร่องหรือเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเวลาเราแตะเบรกหรือว่าผ้าเบรกมันสัมผัสกับตัวจานดิสเบรกมันก็จะเป็นคลื่น พอเป็นคลื่นพอใช้ความเร็วมันก็จะเริ่มสั่นสะท้านขึ้นมาพวงมาลัยนะครับผม นั่นแหละคือเหตุผลที่ต้องเจียจานนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าทำไมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทุกครั้ง ถึงต้องเจียจานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม บ่าวไมชาแนลก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่บ่าวไมได้เรียนรู้มานะครับผม สำหรับเรื่องเบรกนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับผม ถ้าเกิดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ